โรงเรียนของลูกสาวใส่ชุดนอนไปโรงเรียนได้วันนี้
ว้าวชุดนอนน่ารักจังเลย Frosty Snowman มนุษย์หิมะ
วันนี้โรงเรียนของลูกสาวเราสามารถใส่ชุดนอนไปโรงเรียนได้ค่ะ
Today is Pajamas Day.
Snooze Day Tuesday.
Huh?
Snooze Day Tuesday.
It's a snow day Tuesday? Okay.
สวัสดียามเช้า ทักทายจากทางเหนือของรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ นี่ครอบครัวเล็กๆของแม่อูนะ ช่วงก่อนคริสต์มาสแต่ละวันจะมีกิจกรรมพิเศษค่ะ วันนี้ใส่ชุดนอนไปโรงเรียน
Take a picture.
Yes, it's trying. You got it?
Smile. I love you guys.
I'm about to sneeze in three, two, one.
Okay. Oh. I think I hear the bus.
Was it a fart? The door?
หลังจากที่มนุษย์แม่เตรียมลูกๆกินมื้อเช้า ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ชุดเรียบร้อยก็เตรียมออกมารอรถโรงเรียนหน้าบ้านค่ะ บรรยากาศเช้าๆแสงสวยๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะบางครั้งอาจจะมีหิมะแล้วก็วันนี้ละลายค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหนาวต่อ อากาศจะประมาณนี้เลยค่ะ แสงสวยๆนะ เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากนะคะ ภารกิจของมนุษย์พ่อมนุษย์แม่เช้าๆเวลาเด็กๆต้องขึ้นรถโรงเรียนก็จะมารอเป็นเพื่อนนะคะ รถโรงเรียนส่วนใหญ่จะต้องมีผู้ปกครองรอรับแล้วก็ส่งนะคะ บางครั้งถ้าไม่มีผู้ปกครองเขาก็ไม่ค่อยสะดวกใจที่จะปล่อยให้เด็กๆลงจากรถโรงเรียนนะคะ ช่วงนี้ก่อนคริสต์มาสโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมในแต่ละวัน
Here come.
วันนี้สามารถใส่ชุดนอนไปโรงเรียนได้
Nope.
แต่ว่าลูกคนโตก็ไม่อยากใส่ก็แต่งปกติได้เช่นกันค่ะ ไม่ได้ฟิกซ์ว่าจะต้องทำแบบนี้ทั้งโรงเรียนเหมือนเป็นการร่วมสนุกนะคะ
Here come the bus. All right, let me give you girls a hug. Okay มาก็แม่กอดกัน
Cookie.
อืม Huggy huggy.
Sister, are you sure today's pajama day?
I love you.
New
Oh well, if it is, it's then.
Day.
It's still, it's still, uh, Christmas.
มาแล้วรถโรงเรียนนะคะ จะสังเกตอีกด้านหนึ่งจะมีป้าย stop ที่ป้ายหยุดนะคะ กางออกมายื่นออกมาด้านนอกนะคะ รถ
อีกด้านหนึ่งจะมีป้ายที่เขียนว่า stop ก็คือหยุดเนาะ
ที่ตามมาด้านหน้าและก็ด้านหลังอีกฝั่งหนึ่งนะคะต้องหยุดเป็นกฎหมายค่ะ
อีกกลางออกมานะคะ นี่เลยนะ ก็เป็นสัญลักษณ์ว่ารถที่ตามมาสองสองด้านนะคะ
และทั้ง ขึ้นและ ลงรถโรงเรียนนะคะก็จะประมาณนี้เพื่อความปลอดภัย
ก็คือต้องหยุด พอสุดแล้วถึงจะกลับได้เนาะ
นานๆครั้งก็จะสังเกตว่ามีคนที่ฝ่าฝืนเหมือนกันนะคะ ถ้าตำรวจเห็นก็อาจจะเจอใบสั่งได้ค่ะ แชร์บรรยากาศเช้านี้ที่อเมริกานะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจไลค์เมนแชร์เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ